สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูมีลูกเต๋าอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งลูกเต๋าลูกหนึ่งหนักทั้งหมด เจ็ด กรัม แล้ว เจ็ด กรัมนี้ ครูต้องการส่งไปรษณีย์ไปให้เพื่อน ซึ่ง ครูมีเงินทั้งหมด หกสิบ บาท ซึ่ง หกสิบ บาทนี้ครูสามารถส่งไปได้ทั้งหมดกี่ลูก เราไปดูกัน เดี๋ยวครูขอตัวไปไปรษณีย์แป๊บนึงนะครับ บ๊ายบาย อ่า ตอนนี้เราถึงร้านไปรษณีย์กันแล้วนะครับ ซึ่งเรามาดูค่าบริการส่งพัสดุแบบด่วนพิเศษกัน น้ำหนักส่งพัสดุของเราไม่เกิน ยี่สิบ กรัม เราจะเสียค่าบริการทั้งหมด สามสิบสอง บาท ถ้าเกิน ยี่สิบ กรัม แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย กรัม เราจะเสียทั้งหมด สามสิบเจ็ด บาท เกิน หนึ่งร้อย กรัม แต่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัม เราจะเสียทั้งหมด สี่สิบสอง บาท เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัม แต่ไม่เกิน ห้าร้อย กรัม เราจะเสียค่าบริการทั้งหมด ห้าสิบสอง บาท เกิน ห้าสิบ กรัม เอ้ย ห้าร้อย กรัม แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน กรัม เราจะเสียค่าบริการทั้งหมด หกสิบเจ็ด บาท ซึ่งลูกเต๋าหนึ่งลูกหนักทั้งหมด เจ็ดสิบ กรัมต่อชิ้น ซึ่งกล่องใบหนึ่งหนักทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แต่เงินเรามีทั้งหมด หกสิบ บาท เราอยากรู้ว่าถ้าเราส่งลูกเดียวเราจะเสียค่าบริเอ่อเราจะเสียค่าบริการไปทั้งหมดกี่บาท ซึ่ง น้ำหนักลูกหนึ่งทั้งหมด เจ็ดสิบ กรัม แล้วก็น้ำหนักกล่องคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ซึ่งน้ำหนักรวมทั้งหมดจะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนี้จะอยู่ในช่องนี้ เกิน หนึ่งร้อย แต่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ เราจะเสียค่าบริการทั้งหมด สี่สิบสอง บาท แต่ถ้าเรามีส่ง ห้า ลูกล่ะ เราจะเสียค่าบริการไปเท่าไหร่ แล้วก็เอา ห้า ลูกนี้คูณด้วย เจ็ดสิบ กรัม จะได้ สามร้อยห้าสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะได้ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัม ซึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมนี้ มันอยู่ มันเกิน ห้าร้อย ไหม ไม่เกิน ก็เกิน สองร้อยห้าสิบ ไหม เกิน แต่ไม่เกิน ห้าร้อย ซึ่งเราจะเสียค่าบริการทั้งหมด ห้าสิบสอง บาท แต่ถ้าเราเพิ่มไปอีก หนึ่ง ลูกล่ะ หนึ่ง ลูก เราก็บวกไปอีก เจ็ดสิบ กรัม เราก็จะได้ ห้าร้อยยี่สิบ กรัม ซึ่ง ห้าร้อยยี่สิบ กรัมนี้มันเกิน ห้าร้อย แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน ซึ่งเราจะเสียเงินไปทั้งหมด หกสิบเจ็ด บาท แต่เงินเรามีทั้งหมด หกสิบ บาท แปลว่าเราได้ส่งมากที่สุดคือแค่ ห้า ลูก โอเคนะครับ อ่า เมื่อกี้นักเรียนเจอคำว่ามากที่สุดไป คำว่า ไม่เกินไป ทีนี้ นักเรียนรู้ไหมว่ามันคืออะไร มันคือความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันนะครับ ต่อมา ระหว่างทางครูครูไปเจอป้ายสัญลักษณ์หนึ่งขึ้นมาปุ๊บ ป้ายจำกัดความเร็ว อ่า ทีนี้ ครูจะสมมุติเหตุการณ์มาให้นักเรียน ถ้านักเรียน นั่งรถไปกับพ่อ แล้วทีนี้พ่อขับรถไป แปดสิบ ครับ อืม แปดสิบ นะครับ ทีนี้เจอกล้องตรวจจับความเร็วไปปุ๊บ นักเรียนคิดว่าพ่อนักเรียนจะโดนใบสั่งไหม อ่า ครูให้เวลาคิด ห้า วินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา อ่า เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ฟัง ซึ่งถ้าพ่อนักเรียนขับไป แปดสิบ ทีนี้พ่อนักเรียนไม่โดนใบสั่ง แต่ถ้าพ่อนักเรียนขับไป แปดสิบเอ็ด พ่อนักเรียนจะโดนใบสั่ง แล้วก็เสียค่าปรับ ซึ่งมันบอกว่าจำกัดความเร็วที่ แปดสิบ แปลว่าเกิน แปดสิบ ได้ไหม อ่า ไม่ได้ แปลว่า แปดสิบ ได้ไหม อ่า ได้ โอเค ก็ประมาณนี้ นักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วเนาะ ต่อมา อ่า นักเรียนคงเคยเห็นสัญลักษณ์นี้มาเนาะ สัญลักษณ์นี้จะเจอส่วนมากจะช่วงเริ่มต้นรายการ ทีวี หรือบางช่องอาจจะอยู่ใน YouTube นักเรียนสามารถเห็นในทั่วไป อ่า เดี๋ยวครูจะสมมุติเหตุการณ์มาให้ ถ้านักเรียนมีน้องอยู่คนหนึ่ง ซึ่งน้องอายุ สิบสอง ปี ทีนี้นักเรียนนั่งข้างน้อง แล้วรายการกำลังขึ้นมาพอดี เห็นสัญลักษณ์นี้ เราควรให้คำแนะนำน้อง ว่าไม่ควรดู หรือควรดู อ่า เดี๋ยวครูให้เวลาคิด ห้า วินาที โอเคนะครับ เริ่มจับเวลา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า หมดเวลา ซึ่งเดี๋ยวครูจะเฉลยเลยนะครับ รายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมที่มีอายุ อายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ซึ่งน้องอายุ สิบสอง ปีนี้เราควรแนะนำหรือเราควร ดูข้างๆน้องเพื่อให้คำปรึกษาแก่น้องหรือเรียกพ่อแม่มาดูด้วย โอเคนะครับ ต่อมาเรามารู้จักสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์กัน ซึ่งเครื่องหมายน้อยกว่าจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ซึ่งเครื่องหมายมากกว่าจะอยู่ตรงข้ามหันคนละแบบกับเครื่องหมายน้อยกว่า ซึ่งเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ จะหันหน้าไปทางน้อยกว่า แต่จะแตกต่างคือจะมีเครื่องหมาย เท่ากับอยู่ข้างล่างอ่า ต่อไปเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ก็จะมีตรงข้ามกับน้อยกว่าหรือเท่ากับ ต่อมาเครื่องหมายไม่เท่ากับ ก็เป็นสัญลักษณ์สุดท้ายโอเคของเรื่องนี้ ต่อมาครูมีกิจกรรมจับคู่นะครับ ซึ่งป้ายกิจกรรมนี้ ด้านหนึ่งเป็นข้อความด้านหนึ่งให้นักเรียนใส่เครื่องหมายลงไป ครูให้เวลา นักเรียนหยุดสต็อปแล้วลงไปทำลงมือทำอ่าทีนี้เดี๋ยวครูหยุดเสร็จแล้วเนาะ น่าจะเสร็จแล้วแหละทีนี้ครูจะให้นักเรียนใส่เครื่องหมายอ่าข้อความแรกต่ำกว่าจะเป็นเครื่องหมายยังไง เราไปดูเครื่องหมาย ขึ้นไป จะเป็นยังไง ไม่มากกว่าจะเป็นยังไงไม่น้อยกว่าจะเป็นยังไง เกินกว่าจะเป็นยังไงไม่เท่ากับจะเป็นยังไงก็มาเฉลยกันเลยนะครับ อ่าต่ำกว่าเครื่องหมายจะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า ขึ้นไปแปลว่า มากกว่าหรือเท่ากับ ไม่มากกว่าก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ ไม่น้อยกว่าคือเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับซึ่งเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนี้สามารถพูดยังไงก็ได้ข้อความสุดท้ายสัญลักษณ์ก็มีความหมายเหมือนกัน ขึ้นไปกับไม่น้อยกว่าก็มีความหมายเดียวกัน เกินกว่าก็คือเครื่องหมายมากกว่านั่นเอง เครื่องหมายไม่เท่ากับก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ อ่าทีนี้ครูจะสรุปให้ฟัง เราสามารถพบเจอความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งอยู่ในรูปคำพูดข้อความป้ายหรือเครื่องหมายสัญลักษณ์ เราใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แทนความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันนั้นได้ โอเควันนี้ก็พอแค่นี้แหละก็คงได้ความรู้ไปมากพอสมควรวันนี้ครูขอตัวลาไปละบ๊ายบายไว้เจอกันวันเปิดภาคเรียน ขอบคุณที่รับชมนะครับ